สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ลักษณะนี้เลยนะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้แบบนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองนะคะ แบบนี้เลย เอาไว้ติดเกสรนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็จะไม่ติดก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรซิกแซกนะคะ เอาไว้ตัดตกแต่งนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาละครังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นนะคะมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนำริบบิ้นคล้อง เส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ ห่วงที่หนึ่งค่ะ สอดเข้ามาในห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมากว้างๆแบบนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ ตรงนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ในช่องตรงนี้เลยนะคะ ช่องตรงนี้ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือเราก็สอดค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ สอดตรงนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำมุมนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ มุมตรงนี้นะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ โค้งริบบิ้นลงมานะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เราก็ดึงหลวมไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นตรงนี้ แล้วก็พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ดึงหลวมไว้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ สอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ ลงมา สอดตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ค่อยๆดึงนะคะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ดึงแล้วก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้แบบนี้ ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำเกสรนะคะ ทำกลีบด้านในตรงนี้ค่ะ กลีบด้านในตรงนี้เราก็จับลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ เส้นนี้ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นตรงนี้ลงมานะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ลงมา ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงนะคะ กดตรงนี้เบาๆนะคะ ด้านล่างก็จับให้ถนัดมือค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นเส้นตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ มุม ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ มุมตรงนี้เขาจะหักง่ายนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา ทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ลงมาค่ะ ดันริบบิ้นตรงนี้ลงมาแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ ทำเส้นนี้ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ สอดตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงเบาๆนะคะ แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดนะคะ เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ กดลงมาเบาๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะเริ่มทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เส้นยาวนะคะ พับริบบิ้นนะคะ หนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ อ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้มานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้เลย แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วข้ามมุมนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ สอดมุมที่สองนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะ ให้ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ใช้แหนบช่วยดันริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะติดกลีบตรงนี้แล้วก็ดันออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ จับแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ มาแบบนี้ค่ะ อ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เขาเด้งขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจับทีหลังได้นะคะ พอริบบิ้นโผล่นะคะ เราก็ทำนะคะ แบบนี้ กดลงมาแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนเขาจะยับง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ดันมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดมุมนี้นะคะ ใต้กลีบนี้นะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ อ้อมมาตรงนี้นะคะ อ้อมมามุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบตรงนี้เลยนะคะ มุมตรงนี้นะคะ ด้านในนะคะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ตรงนี้เขาเด้งขึ้นมาไม่เป็นไรนะคะ หลุดออกมาแบบนี้ แล้วก็กดเขาลงไปเหมือนเดิม ใช้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปแล้วก็สามารถดันออกมาได้นะคะ ดันกลีบเขาออกมาได้ค่ะ แบบนี้ กลีบให้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็จะพลิกกลับด้านมาแบบนี้ค่ะ แล้วสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ สอดไปแบบนี้เลย สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางนะคะ ในขั้นตอนนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆสานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ เส้นด้านบนนะคะ เส้นยาวด้านบนนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้นำเทปใสนะคะมาติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลย เขาก็จะแน่นนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตกแต่งตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรซิกแซกตัดนะคะ หรือเพื่อนๆจะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีกรรไกรนะคะ แล้วก็ตกแต่งตามชอบนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ส่วนเกสรนะคะ เพื่อนๆจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ เราก็จะใช้ลูกปัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยจับนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ยิงกาวร้อนนะคะ ยิงกาวร้อนแล้วก็วางให้ตรงกลางนะคะ วางลูกปัดให้ตรงกลางค่ะ กดให้กาวติดนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ